ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
จ้า <laughs> พระอาทิตย์ออกแดดแรงจ้าเลยนะครับ ก็เมื่อวานฝนตกแบบว่าโดนฝนช่วงเช้าเอาซะอ่วมเหมือนกันนะฮะตอนบ่ายๆนี่ก็คือแบบค่อนข้างปวดหัวแล้วก็ถึงกับต้องกลับไปนอนที่โรงแรมเลยนะฮะแล้วก็ออกไปกินข้าวเย็นหลังจากนั้นก็พักผ่อนกะว่าวันนี้จะ fresh สดใสเต็มที่วันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับเหมือนแบบ ไม่มีอาการแล้วก็คือโอเคแล้วแบบไม่เหมือนเมื่อวานตอนที่แบบหลังจากโดนฝนรู้สึกปวดหัวเล็กน้อยนะฮะวันนี้จริงๆเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่าฝนจะตกเหมือนกันนะแต่ว่าพอมาถึงสนามบินแล้วก็ไม่มีฝนเลยจ้าแดดแรงสุดๆ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวโตเกียวกันหลังจากดูบาส NBA ที่สหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้เราเดินทางโดยสายการบิน Japan Airlines นะ คุณไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันใดๆนะครับ คุณกรอกแค่ไอ้2ใบนี้ก็พอที่เขาจะแจกคุณบนเครื่องนะ หลังจากนั้นเนี่ยพอคุณไปถึงที่สนามบินที่ญี่ปุ่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำให้คุณสแกน QR code แล้วก็กรอกข้อมูลเอง ไม่จำเป็นต้องกรอกไปก่อนเลยนะ เพราะตอนแรกเนี่ยข้อมูลมาก็คือให้กรอกเว็บไซต์ ให้กรอกแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นไปถึงไม่ได้ใช้เลยครับ เสียเวลาสุดๆ ไปกรอกที่นู่นเอาก็ได้ จริงๆก่อนมาก็มีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถึงเวลาจริงคือรวนมากนะ มั่วไปหมดนะครับ สลับย่านไปสลับย่านมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันบ้างลองดู วิธีเข้าตัวเมืองโตเกียวเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับเราจะแนะนำวิธีนั่งรถไฟ เพราะว่าเราจะพักที่อุเอโนะนะครับ มันจะมีให้เลือก2 option เดี๋ยวพาไปดูกัน จริงๆรถไฟเนี่ยมันมี3 option นะแบบสีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม แต่2 option คือสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยมันไม่ต้องต่อรถนะครับ ก็คือนั่งยิงยาวถึงอุเอโนะเลย แบบแรกสกายไลน์ดีมากนะครับ แพงกว่านิดนึง ประหยัดเวลาในการเดินทางเร็วกว่า แล้วก็มีที่นั่ง fix เป็นของตัวเอง แบบสีส้มนะครับเคนไซนะ ช้ากว่าถูกกว่า แต่ไม่ fix ที่นั่งนะครับ ต้องไปลุ้นกันว่าวันที่ไปเนี่ยคนเยอะไหมถ้าคนเยอะก็จะเบียดนิดนึงนะครับ นั่งจนถึงป้ายสุดท้ายเลยนะครับอูเอโนะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าโรงแรมเราอยู่ไกลขนาดไหนนะครับ
ออกมาจากสถานีแล้วนะครับ ก็ออกมากด Google Map นะฮะ โรงแรมอยู่ตรงนั้นนะครับอาป้า ใกล้มาก ออกจากสถานีถึงเลย เดี๋ยวเข้าโรงแรมกันครับ
เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอกสารที่เราจองผ่าน booking.com มานะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าห้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อยากจะบอกว่ามันเล็กมากๆ แต่ว่ามันก็ใกล้สถานีนะครับ มันก็เดินทางสะดวกเวลาจะไปสนามบิน
เข้าใจว่าห้องไม่น่าใหญ่นะ เท่ากับ แมวดิ้นตายได้ เท่านี้แล้วจริงๆ นี่ห้องน้ำ มีอ่างด้วย เท่านี้ เข้ามาปุ๊บเปิดทีวีให้เลย โอเค เดี๋ยวเอาของวางแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน ไป
ใครมาญี่ปุ่นนะครับแนะนำซื้อบัตรเติมเงินนะมันจะคล้ายๆ Rabbit Line Pay สามารถขึ้นรถไฟฟ้าจ่ายของตามร้านต่างๆได้นะครับก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับหน้าตาจะประมาณนี้ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้หรือซื้อที่ตู้ที่สถานีรถไฟก็ได้นะครับจริงๆเราพักอยู่แถวอุเอโนะเราจะหาของกินแถวนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าเรามี mission ที่จะต้องไปทำที่ชิบูย่านะฮะเราก็จะไปที่สถานีนะครับมันจะเป็นคนละสถานีกับที่เราขึ้นเมื่อกี้นะครับเราจะไปที่สถานี JR นะครับเพื่อนั่งสายยามาโนเตะนะครับจากอุเอโนะไป ชิบูย่ากันครับ เราไปกันที่ร้าน Tower Record นะครับเพื่อจะไปซื้อซีดีของน้องอิงค์วรันธรนะครับเพิ่งวางวันนี้วันแรกเลยเพิ่งรู้ข่าวแล้วก็มุ่งตรงมาเลยนะครับซีดีวางขายอยู่ชั้น 7 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
จะมาซื้อซีดีคุณอิงนะครับ ก็เปิดขาย 11 โมง 3 ทุ่มหมดแล้ว ไม่ได้ซื้ออดนะฮะ วันนี้วางขายวันแรก
แม้จะไม่ได้ซีดีนะครับแต่ไหนๆก็มาชิบูย่าแล้วเดี๋ยวเราไปจุดถ่ายรูปที่ชิบูย่ากันดีกว่านะครับว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างไม่มาไม่ถ่ายรูปก็คงไม่ได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นน้องหมาที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะจุดต่อมานะครับเป็นชิบูย่ามาร์คซิตี้นะครับเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 2 หรือชั้น 3เนี่ยแหละมันจะเป็นจุดที่มองย้อนกลับลงมาจะเห็นตรง5แยกชิบูย่านะครับก็จะเห็นคนเดินไปเดินมานะครับก็เมื่อก่อนนะมาที่เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปนะจุดนี้นะครับ จริงๆจังหวะนี้ควรกลับอุเอโนะนะครับไปหาของกินแถวนั้นแล้วก็เข้าที่พักแต่ว่าเรายังไม่จบครับไปอากิฮาบาระต่อนะครับดูซิว่าร้านยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับไปถึงก็เกือบ3 ทุ่มนะครับร้านส่วนใหญ่ปิดหมดแล้วนะครับส่วนมากที่ยังจะเปิดอยู่ก็เป็นพวกร้านเกมนะก็พวกร้านเกมคีบตุ๊กตาเนี่ยมันยังเปิดอยู่จังหวะนี้คือหิวมากแล้วเดี๋ยวต้องไปหาร้านกินแถวนี้กินก่อนละไม่ไหวจริงๆเดินมาแบบงงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ร้านที่หาข้อมูลมานะครับมันจะเป็นข้าวเนื้อชุบแป้งทอดนะครับเอาเนื้อไปจี่กับตัวกระทะร้อนนะแล้วก็กินกับข้าวเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะ
กินเสร็จแล้วนะร้านนี้นะครับ ก็เฉยๆนะสำหรับมื้อแรกใน โตเกียว ก็ไม่ได้แย่แต่ว่า มันมีเครื่องเคียง3อย่างอ่ะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ส่วนเนื้อนะครับมันจะมีมาแบบเป็น2ชิ้นนะแบบแถวหน้ากับแถวหลังตัวแถวหน้าโอเคใช้ได้แต่แถวหลังอะรู้สึกว่ามันติดเอ็นไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะกลางๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบประทับใจจนต้องกลับมาซ้ำนะฮะแต่ว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแล้วไม่รู้จะกินอะไรก็ลองแวะมาดูได้นะครับ
จากอากิฮาบาระนะครับก็ถึงอุเอโนะแล้ว จากเดิมเนี่ยเราก็ควรจะอยู่แถวนี้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับจากสนามบินนั่งรถไฟเข้าโรงแรมมาหาของกินแถวนี้ก็จะสะดวกดีเป็นย่านที่พนักงานเลิกงานแล้วก็มานั่งกินมานั่งสังสรรค์กันบริเวณนี้นั่นเอง
สวัสดียามเช้านะครับที่โตเกียววันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสตอนนี้เวลา 7 โมงกว่าเกือบ 8 โมงนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดเช้าตรงที่อูเอโนะกันนะครับว่าเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะไป ตรงอาซากุสะนะครับไปวัดเซนโซจิวัดโคมแดงที่คนไทย รู้จักกันนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เดิมทีก่อนช่วงโควิดนะครับตอนเช้าๆตรงนี้มันจะเป็นตลาดนะมีผลไม้มีอาหารสดขายนะครับแต่ว่าวันที่มาเนี่ยถึงตรงนี้ประมาณ 7 โมง 8 โมงนะ ไม่มีร้านขายเลยนะปิดแทบจะทุกร้านนะครับยิ่งเป็นวันธรรมดานะยิ่งน้อยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยประมาณสักช่วง 9 โมง 10 โมงก็จะเริ่มมีร้านเปิดมากขึ้นนะครับก็จะคึกคื้นกว่าวันธรรมดาเยอะเลยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครวางแผนว่าจะมาเดินตลาดเช้าตรงอุเอโนะยิ่งเป็นวันธรรมดานะครับบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรนะครับอาจจะต้องหาย่านอื่นไปก่อนหวังว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับร้านค้ากลับมาเปิดอย่างปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งสายสีส้มนะครับสายกินซ่าจากอุเอโนะไปที่อาซากุสะนะครับ เวลาเราดู Google Map นะครับมันจะขึ้นว่าแพลตฟอร์มไหนนะอย่าขึ้นผิดแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาต้องลงสถานีถัดไปแล้วก็เปลี่ยนนั่งรถวนไปวนมานะครับถึงวัดเซนโซจิแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงนิดๆนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดผมแนะนำเลยว่าถ้าใครจะมาไหว้พระแบบไม่อยากเจอคนเยอะๆนะก็มาเช้าๆได้แต่ว่าถ้าอยากมาเอาบรรยากาศที่ร้านค้าเปิดแล้วมี ของแบบเครื่องรางมีธูปอะไรต่างๆขายด้วยเนี่ยแนะนำว่าให้มาสายนิดนึงนะสักประมาณ 9 โมงครึ่งทุกอย่างจะเริ่มเปิดอย่างปกติแล้วนะครับไม่ต้องมาเช้าแบบผมก็ได้ หลังจากไปไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดินออกมาด้านหน้านะหันหลังให้วัดนะครับแล้วก็เดินไปทางขวานะมันก็จะเดินมาเป็นโซนย่านการค้านะครับก็จะมีร้านค้าเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับบางร้านเนี่ยเมื่อก่อนจำได้ว่าเคยเปิดเช้าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้เปิดเช้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับ มีร้านโยชิโนยะนะครับไอ้ข้าวด้งข้าวหน้าเนื้อนะครับเปิดอยู่ก็เดี๋ยวกินรองท้องไปก่อนละกันนะครับ หาอะไรกินเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อิ่มและก็เดินกลับมาที่วัดนะตอนนี้ประมาณ 9 โมงครึ่งอะไรอะไรก็เปิดแล้วนะครับ พวกเครื่องรางเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็จะมีแปลภาษาอังกฤษได้ใครสนใจยังไงก็ลองเลือกซื้อดูนะครับเป็นของฝากก็ได้ของติดตัวก็ดีนะ ไหนๆก็ลองแวะเสี่ยงเซียมซีซะหน่อยนะครับถ้าดีก็เก็บติดตัวไว้แต่ว่าถ้าใครได้ใบไม่ดีเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแก้นะครับก็คือพับแล้วก็มาผูกไว้ที่ราวตรงนี้นั่นเองนะครับ
คือแค่รู้สึกว่าวันนี้ตื่นนอนแล้วมันตื่นเร็วอ่ะไม่รู้จะทำอะไรตอนแรกว่าจะไปเดินที่สวนอุเอโนะ ก็ไม่ได้เดินนะจริงๆคือ plan อะเดิมทีจะไปเดินตลาดเช้าตรงอุเอโนะก่อนแต่ว่า ไปเดินแล้วมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดก็เลยมานี่เลยนะฮะ มาถึงก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดเหมือนกัน แล้วก็เลย มาไหว้พระให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เดินไปหาของกิน แล้วก็เดินกลับมาที่วัดอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เลยได้มาไหว้ พระจุดธูปไหว้พระ แล้วก็มาซื้อ เครื่องรางนะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกร้านขายของต่างๆ ก็เริ่มเปิดแล้วนะฮะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะฮะ
จริงๆวันนี้เหมือนวางสนุกตัวเองพอสมควรนะ เพราะว่าเราจองร้านโอมากาเสะไว้ ก็เหลือเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งรถลากตรงหน้าวัดเซนโซจินะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะพาวนรอบๆประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีแนะนำจุดต่างๆ แล้วก็มีถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ พอครบเวลานะฮะเขาจะมาจอดที่เดิมก็ตรงใกล้ๆตรงหน้าวัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง Cultural Center นะครับ เป็นจุด Information สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกันนะครับ มันขึ้นมาชั้น 8 นะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ชั้น 8 ก็จะเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่เราสามารถออกไปชมวิวได้นะฮะ เดี๋ยวพาไปนะฮะ นี่คือวิววัด เซนโซจินะครับ จากมุมบนตึกนะฮะ อันนี้เราอยู่กันที่ชั้น 8 นะฮะ นี่เป็นมุมด้านบนนะ ถ้ามองลงไปก็จะเห็นวิวข้างล่างเลย ด้านขวานะครับก็จะเป็นโตเกียวสกายทรีก็มองเห็นจากชั้น 8 ได้เช่นกันนะ อันนี้อาจจะเป็นย่านที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะฮะ ปกติไม่ได้มาย่านนี้ อันนี้เป็น ร้านซูชิโอมากาเสะนะครับ ก็ หาข้อมูลมาเองเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้อ่านรีวิวนะ ก็คือ search จาก แบบว่าตามเว็บนะฮะ แล้วก็ดูว่าร้านนี้มัน ราคาดีแล้วก็ดูน่ากินนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ อันนี้เป็นร้านแรกเลย ที่เรา plan มานะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
กินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านโอมากาเสะเป็นซูชิที่เราจองไว้ก่อนนะครับ พวกที่เป็นซูชิก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ซูชิอ่ะไอ้พวกที่มันต้มๆมาอะไรเงี้ยคือรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับราคาไม่แรงอันนี้พวกข้าวพวกตัวปลาที่ทำซูชิเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปร้านกาแฟนะ ซึ่งร้านกาแฟร้านเนี้ยเจ้าของเขาเป็นแบบ original เลยนะ พูดง่ายๆอาจจะเป็นคนที่คิดค้นเมนู dirty เลยก็ได้นะครับ เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยค่อนข้างสูงนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปแบบ original กันเลย ถึงแล้วนะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็น รอสันนะครับเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆนะ ร้านก็จะเป็นแบบ ไม่ได้ใหญ่มากคือร้านตรงนั้นนะครับ ก็มาชิมกาแฟที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ คือกาแฟดีนะ ชอบทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งตัวที่เป็น dirty แล้วก็ตัวเป็นแมคคิอาโต้นะครับ ก็ในร้านเนี่ยก็นั่งได้นะ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปในร้านก็เลย ออกมานั่งข้างนอกรับลมดีกว่านะครับ
ตอนหาร้านกาแฟนะครับมันขึ้นว่าคิตาซาวะนะใน Google Maps แต่จริงๆมันก็คือชิโนคิตาซาวะมันเป็นย่านที่เราเคยมาแล้วนะครับสำหรับใครที่จะมาร้านกาแฟเนี้ยมาจากชิบูย่าชินจูกุอะไรเงี้ยไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับนั่งรถไฟมาประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นเองนะครับย่านนี้ก็จะเป็นย่านชิคๆ cool ๆนะย่านแนวๆหน่อยมีพวกเสื้อผ้าวินเทจขายเยอะแยะนะเดี๋ยวจะพาไปดูกัน จากชิโนคิตาซาวะนะครับแล้วก็มาชินจูกุนะครับก็นั่งรถไฟมาไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งกันนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรมั่งแถวนี้ของให้ช้อปปิ้งเยอะมากนะครับของทั่วไปของแบรนด์เนมรวมถึงร้านอาหารแถวนี้ก็เยอะมากๆนะครับเป็นอีกย่านหนึ่งที่คนไทยชอบมานะครับ ร้าน Under Armour นะครับที่ชินจูกุเนี่ยจะมีสแตมป์มือของสตีเฟนเคอรีด้วยนะครับเผื่อใครจะมาลองทาบมือดูก็ได้นะครับส่วนมากนะครับห้างแถวนี้เวลาเราซื้อของเสร็จเราสามารถทำ tax free ได้เลยนะครับเราก็ไปจุดบริการที่ห้างเนี่ยเขาเตรียมไว้ก็เอาพาสปอร์ตกับใบเสร็จไปยื่นได้เลยนะครับ ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับเรามากินที่ไอโซมารุซุยซานะครับจริงๆร้านนี้มันมีอยู่หลายย่านด้วยกันตรงอุเอโนะที่ผมพักเนี่ยก็มีนะครับ จะสั่งของสดมาย่างเองก็ได้นะครับมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยหรือจะสั่งข้าวกับคานิมิโซะมาแล้วก็เขาก็จะมาเผาไฟให้ก็ได้นะครับช่วงอากาศเย็นๆนะครับสั่งราเมงซุปหอยมานั่งรับประทานก็เยี่ยมไปเลยนะฮะ พวกซาซิมิเนี่ยก็มีนะครับก็เลือกสั่งได้ตามใจชอบเลยนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีปลาย่างเตาถ่านแต่ว่าอาจจะใช้เวลาย่างนานนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาย่างออกมาค่อนข้างดีและที่สำคัญที่ผมชอบมากๆก็คือกิมจินะครับผักมันแบบ กรอบอร่อยมากนะครับยังไงอยากจะให้ลองสั่งดู กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักที่อุเอโนะนะฮะเราจะไปที่สถานี JR ชินจูกุนะฮะระหว่างนั้นตรงข้ามสถานีเนี่ยมันจะมีจอโฆษณาอยู่นะฮะอย่าลืมหันไปดูด้วยนะครับ